วันนี้เจ๊ปานถอยสิ่งนี้มาค่ะ อยากจะรู้ว่ามันรสชาติเป็นยังไง เอาไว้สำหรับทานเล่นน่ากินด้วยค่ะ อันนี้ก็คือแครนเบอร์รี่อบแห้งนะคะ ทำมาจากชิลีเลยนะคะ แพ็กเกจดีน่ากินมาก อันนี้ก็คือเดี๋ยวเจ๊ปานดูข้างในก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เขาเป็นผลไม้ที่เบอร์รี่ทั้งหลายนะคะ เจ๊ปานว่าน่าจะอร่อย เดี๋ยวจะเอามาใส่พวกสลัด หรือว่าพวกทานมื้อเช้า ใส่นมใส่พวกซีเรียลน่าจะอร่อย เป็นมื้อทานเล่นง่ายๆ อืม หอมอร่อยมาก หวานเปรี้ยว สามรส อบมาอย่างดีเลยค่ะ ไม่แห้งแล้วก็ไม่แฉะ หอมอร่อยรู้สึกสดใหม่มากๆ น่ากินด้วยค่ะเพื่อนๆ หน้าตาดีตอนนี้เขากำลังจัดโปรด้วยนะคะ ใครอยากได้แบบนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานจะลองใส่รายละเอียดให้เพื่อนๆดูใต้โพสต์นะคะ